มีเพื่อนๆถามผมเข้ามาว่า มันมีปุ๋ย สามสิบศูนย์ศูนย์ แล้วก็ปุ๋ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ อยู่ ถ้าจะใส่รับท้องเอาปุ๋ยสองตัวนี้ผสมกันได้ไหม ผสมเพื่ออะไรครับเพื่อนๆ ทั้งๆที่มันก็เป็นไนโตรเจนเหมือนกันทั้งสองตัว แบบนี้ไม่ควรทำนะครับ ไม่ควรทำ แล้วโดยเฉพาะไอ้ตัว สามสิบศูนย์ศูนย์ มันก็มีลักษณะการปลดปล่อยตัวเอง การละลายคล้ายๆกับตัวยูเรียเลย ดังนั้นไม่มีความจำเป็นเลยครับ ใส่หรือผสม ร่วมด้วยกันเนี่ย มันยิ่งจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี เพราะว่าไอ้ความเร่งของปริมาณปุ๋ยไนโตรเจนสูตร สามสิบศูนย์ศูนย์ นี่แหละครับ มันไปทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีในนาข้าวเรา ผมถึงพยายามบอกทุกคนเลยว่า ให้เน้นปุ๋ยที่ ปลดปล่อยตัวเองช้า ละลายช้า กับสัดส่วนไนโตรเจนที่ใช้รับท้องเลยครับ